สวัสดีค่ะ บูมสาวใต้อยู่สวีเดนค่ะ วันนี้พามาเก็บผักโขมป่า นี่ค่ะ วันก่อนมากับลูกสาวแล้ว ลูกสาวไม่ให้เก็บ ลูกสาวอายคน ดูค่ะ งามอย่างแรงได้ผลตรงนี้ นี่ หรอยค่ะ ผักโขมนี่ นี่ ดอกงามๆ พี่น้อง เอ้ย ต้นงามๆ พี่เลย งามทั้งพี่เลย ลูกไม่มาปลอดภัยค่ะ แม่นั่นลูกอายคน <laughs> มาม่าอย่าเก็บ มาม่าอย่าเก็บ อลิสว่ะ อายคน โอ้ย ท่อนคน ดูค่ะ สวยๆ ของพี่เลย นี่ ดูบูมพาเดิน นี่ เก็บแต่ต้นสวยๆ พอ มันจะขึ้นเวลาเขาไถดิน พรวนดิน กลบหน้าดิน นี่ค่ะ หรอยค่ะ เก็บไปเยอะๆ เลย พัด พอพัดแป๊บเดียว มันแห้งหมดเลยนะ มันลีบมัน ได้ชัดสวย ได้อารมณ์มันเก็บคะน้าเลย มันมาปลูกกัน นี่ เสียงเก็บตา นี่ นี่ พี่น้องเลย นี่ จังหู ปีนี้ไม่ได้กลับเมืองไทย ไปกินเรียน เซ็งเลย ติดอยู่สวีเดน ไม่ได้กลับไทย ตั๋วเครื่องบินก็ ค่าตั๋วเครื่องบินก็หลายบาท การบินไทยก็ไม่เสร็จเรื่องที ไม่รู้พันไหนอยู่ นี่ค่ะ เยอะปะ เยอะอย่างแรง นี่ถ้าได้พาเพื่อนบูมมาเลย ไอ้เพื่อนบูม มันคนที่เก็บ มันคนนะ ลาบ เดี๋ยวมันเห็นยูทูบบูมจะถามล่ะ ดูเพื่อนๆ ความงามของมัน ดู เรียกว่าผักบุ้งอะ เรียกว่าบงผักบุ้ง เยอะมากเลย ดูค่ะ นี่พอเกิดโควิดไปเนี่ย เฮ้ย มีตังค์ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ไปไหนไม่ได้ ว่าที่ขับรถเที่ยวในสวีเดน บูมก็ขี้คร้านขับ ขี้คร้านขับ ว่าจะเก็บบลูเบอร์รี่ขายปีนี้ ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ เอ้ย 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 เยอะเลยค่ะ ต้นนี้บูมได้ นี่ค่ะ คือดินมันดีมากอะตรงนี้เห็นไหม ดินมันสวยเลย นี่ ได้เยอะค่ะ บูมมาซื้อเดินนะ เดินออกกำลังกายกัน มาซื้อผักร้านแขก ร้านอาราบิก ร้านแขกขาว ผักผลไม้เขาขายถูกค่ะ บูมมาได้ผัก นี่บูมเก็บไปแค่นี้ก่อน ว่าไปใส่มาม่า ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ